สวัสดีค่ะ
เร็วไหนหอมหน่อยเร็ว
สวัสดียามเย็น
เดี๋ยวหอมก่อนเดี๋ยวหันกล้องไปนู่นหันกล้องไปนู่นเดี๋ยวหันกล้องไปนู่น
อะไร อ่ะอ่ะ
เดี๋ยวหอมเดี๋ยวหอมก่อนเด้อ
<laughs>
เออ
เอ้ยหอมไหมเขาทาแป้งมาเมื่อกี้เอง
อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง
อ่ะอ่ะ โอ้นมนะ
เออเนี่ย
โว้ย อะไรเนี่ย อันนี้เขาจัด meeting เหรอ
ฮะ
meeting เหรอ
นี่ใครจะลงแขกหนูนั่นแหละ
อุ๊ย
หนูอย่าเสี่ยงนะเยอะนะหนูนะ
ไปดีกว่า อันนี้พี่อ้ำยังไม่เทกับเขาเลย เดี๋ยวเราไปดูที่เทข้างในนะ เฮ้ย มีตู้เติมเงินด้วยสเร็กสเร็ก โอ้ เข้ามาดำดินตรงนี้นี่เอง อุ้ย ว้าฉีดน้ำ <laughs> อ้า น้ำอะไรร้อนจัง อู้เปียกเลย <laughs> น้ำร้อนไม่ต้องฉีด <laughs> ว้า <laughs> มาฝั่งนี้ดีกว่า น้ำร้อนไม่ต้องฉีด น้ำมันร้อน <laughs> โอ้ <laughs> ว้า ชนอันนี้เลย
แรงผู้สาว
อู้น้ำร้อนเลย
มา
ร้อน
เที่ยวใส่กางเกง
เออ เปียกหมดเลย หาห้องน้ำไม่เจออ่ะ
โอ้
ตัวเองรู้ว่าเป็นรถไอ้เล็กแล้วยังจะเดินมาข้างหน้ารถมัน
เอานึกว่าแต่เขาฉีดไม่ถึง
ต้องระวังเลยเด้รถคันนี้
เผลอไม่ได้นะรถไอ้เล็กอ่ะ
มีสระมีสระด้วย สระเลี้ยงอะไรเนี่ย เลี้ยงกุ้งหรือเปล่า น้ำร้อนไหม ยังร้อนเลยอ่ะ พี่อามกำลังจะถอยมา
นี่เอาเกิดดันมาแน่เลยรถคันนี้มาแน่เลย
อู้ดูเหมือน meeting เลยอ่ะ
เออ ให้แกดันมานี่เลยนี่ให้แกเหยียบ
หกล้อจอดเรียงหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ปีนมาเลย ถึงนี่ไม่ใช่บอก เออนี่ให้แกปีนมาเลยรถคันนี้
เจ็ดแปด เก้าสิบสิบคัน
ลงยูทูบเลย ทำไมอยากเห็นตัวเองไหมนี่ไปดูเด้อ
โอ้ดูพี่อ้ำถอย
แน่ลบทำไม ทีมงานรถดำ เดี๋ยวไปเปิดดู ที่โรงเรียนนี่เห็นหนูออกยูทูบด้วยนี่ประมาณนี้เลย ไหนไงตายวดเทตรงไหน
มาแล้ว
เดี๋ยวก็ตกตาหรอก
ลงนี่เลยพี่อ้ำมานี่เลย
จ๋านะออกเขาจะเทตรงนั้นแหละ
<laughs> ตรงไหน
ตรงนั้นแหละ
เอาแกบอกว่าตรงนี้อ่ะ โอ้
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะพี่ซ้ายนิดนึง เดินหน้าขวาและซ้ายนิดนึง
นี่นี่สระอยู่ฝั่งนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะกบสา เออพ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 อ ถอยมาถอยมา
<laughs>
เดี๋ยวจะกบสะ
โอ
พอพอพ้อยก
พอ
ยก แน่บอกว่าพอ
โอ้
โอ้โอ้พอดีเลย
ตกสระแล้ว
ตกสระพอดีเลย
เหลืออยู่สามคันยังไม่เท เฮ้ ทำอะไรอ่ะ เฮ้เฮ้เฮ้
เอ
เห็น้นะ <laughs> ดูดูดูเขาจะแกล้งแล้วเดี๋ยวเราไปดูก่อนเขาทำอะไรรุ่นเรา
ย ปลึด ไอ้บอยตัวการเลยมึงไอ้บอย
เฮ้ยเขาทำอะไรอ่ะเขาผูก
เอ้ยกูไม่เอาหลักกิโลเขาเด้อ
เขาผูกไว้กับหลักเสา
ดูครับอาบอยอ่าถอย
เดี๋ยวไปดูก่อน อ้า เสียตะกำลังจะเข้ามา เสียรวยเสียรวย มอไซค์เด้อ ถอยเลยถอยเลย
เนี่ยเออ
ว้า ใจเย็นใจเย็น ไอ้ไอ้บ้า ใครขับเนี่ย
กินมันแท้อ่ะออสลิสกินหน่อยใจใจ
ตรงเลยชนเดี๋ยวบอกไปเลยไปเลย ไปเลยไม่ใช่รถเราหรอกถอยเลยถอยเลย
เลยเลย รังรังเลย ไม่หล่อแท้ กูเหรอ เนี่ยรถอ่ะอ๋อ
กูหนีกลับพูดเนาะ
แกพูดหนาว แกพูดหนาว
อ้าย
ตกปลาได้ครับของคือเขาไม่ต้องการ
ทำไมมาวันนี้มีแต่โดนแกล้งเลย
เลยไปเลย
มึงโดนฉีดน้ำห่อนไส้นะ
ไหนสีหน้ามอนได้ไหน
เปียกเบอร์เลย
เตรียมมึงได้ เงี้ยวไปส่งก็ว่าก็ แต่ที่บ้าน เลยไปเลย
ไปเลยถอยแรงๆเลยไม่ใช่รถเราหรอก
ไปเบาๆนี่แหละ
ไปแรงๆเลย
รถพระเอกต้องเบาๆ
<laughs>
โอ้ไม่เคยใครขับจริงๆนั่น
ขวาขวา
ขวาขวา
<laughs>
เอ๊ะ ขวา
ององ
เฮ้ยมันตกหลุมแล้วเนี่ย
<laughs>
ขวาขวาซ้ายซ้ายว่าอะไร เอ้ยเลี้ยวน้ำเลี้ยวน้ำกดปุ่มก่อน
นี่มีการเขาบอกว่าเขากดปุ่ม โอ้ยบ่นอะไรทั้งวันเลยเนี่ย <laughs> แป๊ดแป๊ดหน่อย โอ้
คำสั่งด้วยเสียงไม่มีรถคันนี้
โอ้พามาเขาสวยแท้
แต่จะโดนคันเดียวคลิปนี้นานแล้วต้องดูจัดไปถ่ายคลิปรถ
<laughs> เดี๋ยวจะจบแล้ว มาแล้วแต่โอ คันสุดท้าย ตรงเลยตรงเลย โอ้ ขวาขวาค่ะขวา <laughs> นั่นแหละ โอ้ หมดแล้วตะโอคันสุดท้าย ไปแล้ว จอดจอด
เรื่องปลารถนี่แหละ เดี๋ยวปลารถที่ข้าว
บารถมันนี่แหละ ตามเรื่องข้าว
ค่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย